มาเรามาต่อกันดีกว่าครับ อืมไปไหนดีนะ ขึ้นทางนี้ป่ะ น่าจะใช่ อุ้ยอุ้ย เกือบ ไปครับผม ทีนี้ ไปต่อเรื่อยๆ เน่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  เฮ้ย เอ้ยขึ้นไปไงครับเนี่ย เห็นเนี่ย เหนื่อยแล้ว โอ้โหมันมีนี่อีก ยากอะยากอยู่นะด่านเนี้ย เอ๊ะ เค ไปต่อครับ อืมมีกอบลินอยู่ จัดการ ได้มาสองบาท เรียบร้อย ผ่านครับผม ชิว โอ้ อะไรเยอะแยะ สร้างบ้านนะ เดี๋ยวเราก็ไปทำกันใน part หน้าไป นี่เราขอเดินทางต่อ นะครับ ไปเลยครับน้องๆ พี่ก็อยากจะ เล่นจบๆอ่ะ อืม เฮ้ย ทางนี้แน่นอนเลย แต่ว่าข้างบนมันมีอะไรอยู่ ขอไปดูหน่อยสิ เนี่ย อะไรไม่ได้ ไม่ใช่อะไรเนี่ย ระเบิดเหรอ อืม มีชั้นสวัสดีครับ มีใครอยู่ไหม สวัสดีนะคุณทาง หวังว่ากอบลินจะไม่มายุ่งเรานะ ไม่แน่นอนครับผมฆ่าหมดแล้ว อ้าวไม่มีอะไรนะลุง สวัสดี สวัสดีอย่างเดียวเหรอ โห ป้า สวัสดีครับยาย ฉันดีใจมากที่คุณมานะนะคุณทาง กุศลกุศลยึดไว้ที่แล้ว เรารู้สึกว่าไม่ได้อะไรเลย ก็ไม่ได้อะไรไงครับก็ผมฆ่าไปแล้ว ได้เดี๋ยวจัดการให้ เฮ้ยคุกะสวัสดี โอ้ นายเป็นเจ้าของร้านหรือเปล่า
Dida.
ข้างบนเหรอ ได้ สวัสดีเพื่อน สวัสดีเจ๊ เฮ้ยว่าไงครับ กินที่นี่ไม่น่าไว้ใจเลย มันก็เหม็นนั่นแหละครับ ไหนบอกมีอะไรอ่ะ ข้างบน อ๋อ ขึ้นมาอีกเหรอ โอ้เจ๊ไม่บอกผมตั้งแต่แรกเนี่ย โอ้ อะไรนี่ ไป อุ้ย ลุง อ๋อ คือของลุง สวัสดียาย ผมรู้นะ มันต้องมีอะไร อ้าว ไม่มี ไม่ ผมไปแล้วนะครับ ผมว่า อ๋อ มันไม่ อ๋อ เข้าใจแล้ว อ๋อ โอเค ไปก่อนนะ ผมไปทางนี้แล้วกัน อุ้ย ชอบเดินผิดทุกทีเลยผมเนี่ย อืม อ๋อ แม่ตาดูไม่ดี โคตรเนียน ครับเพื่อนๆ ไม่ต้องดูให้ดีนะ มันขุดได้เลยนะ โอ้เล่นมันทาง อุ้ย โอ้ ปุ๊บ มันตีกับไอ้นี่ไม่ได้นะ เดี๋ยวเดะอ๋อ นานี้ เอาเรากลับมาตรงนี้ อืม ทำไมที่กลับทางนู้นผมว่ามันง่ายกว่าอีกนะ อ๋อ เราขึ้นไม่ได้ ใช่ใช่ เออว่ะ ตรงนี้ยิ่งเดินก็ยิ่งงง ไป นี่ เรียบร้อย โอ้ ไปครับผม เรียบร้อยผ่าน โอ้โห เล่นใน Minecraft เลย นี่ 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 โอ้โห มัน เพลิน ไปเพื่อน ผมเป็นนักล่าสมบัติครับ มาแล้ว ประตูนั้นใช่ไหม ผมจำได้ ฮึบ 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 เสียแล้ว ไป จริงๆเราไม่ต้องฟันก็ได้นะตัวนี้ แต่เราจะเอาเงิน อุ้ยล่วงเลย อะไรวะ โอ้ โอ้โหเงิน เราจะฟัน ไปดีกว่าครับ โอ้โอ้โห ฟันอีกแล้ว ไปครับ รัวไป นะ เดี๋ยวขึ้นไม่ได้ใช่ไหม เรารู้นะ มันต้องเล่นด้วยจอยอะเพื่อนๆ เราเล่นด้วยทัชสกรีนจอนี้เล่นยากมากเลย เห็นมันบอกว่าเล่นด้วยจอย พี เอส สี่ กับจอย Xbox ได้นะ ผมเห็นมันเชื่อมได้รู้สึก ผม เฮ้ย แปลว่าการฟันเราต้องเป็นสเต็ปด้วยนะครับ ถ้าเราจะเจาะสุ่มสี่สุ่มห้าไม่ได้แน่เลยผมว่า ไปดีกว่า เรียบร้อยเพื่อนๆผ่านแล้ว เจอหัวใจประจนภัย ออกจากนี้ไม่ได้เลยนะ เรียบร้อย น้องกบเรา สามร้อยสี่สิบ สวยงาม ไหนมีอะไรบ้างนะ เป็นแมวด้วย โอ้ เฮ้ย สีเสื้อมันนี่หว่า เฮ้ย ได้ว่ะ หนังสามต่อเลยครับ วิ่งครับ อุ้ย เหมือนมันจะเร็วขึ้นปะ ไม่เกี่ยว ผมว่าไม่เกี่ยวนะ อืม มันแหลกอ่ะ สวัสดีผู้กล้า สวัสดีจ้า อืม ไปทางไหนเนี่ยยาย ทางนี้เหรอ อืม ฉันเป็นผู้กล้าทุกวันแหละ เธอจะเป็นเหรอ ฉันว่าเธอเป็นไม่ได้หรอกนะ อืม ฉันเจอประตูแล้ว สวัสดีลุง อย่าหล่น ซวยเลยไง อืม เอ้า มาออกอะไรตรงนี้ เอ้า มันจะขึ้นไปยังไงครับ โอ้โห โอ้ หล่นมาสักข้างล่างเชียว ฮึบ ติดไหล อีกแม่ เดินหล่น เดินดีๆแล้ว โทษครับ ไม่เป็นแล้ว ผู้กงผู้กล้าเนี่ย เดินผิดนิดเดียวก็ไม่ได้ ตรงนี้แหละครับ จุดปราบเซียนเลย โอ้โห ผ่าน อืม มีกุญแจว่ะ เราไปลองสำรวจเลย เฮ้ย เฮ้ย เราหล่นไปไม่ได้นะ หล่นไปตายแน่ โอ้ ฐานนี้ไม่มีอะไรว่ะ ทางนี้ดีกว่า นะครับ ไป เดะ อุ้ย เราเข้ามาในวังว่ะ โอ้ ฮุบ นานี้ โห โคตรตื่นเต้น ฮึบ อื้อหือ ไปดีกว่า โอ้โห ฮึบ อุ้ย เกือบ มา เพื่อนๆ อือหือ รอดว่ะ รอดเว้ย คืออะไรอ่ะ โอ้ บิน อย่าบอก ว่านายจะให้เราบินกลับอ่ะ โอ้ ไม่นะ ฉันว่านายจะให้เราบินไปฝั่งนู้นใช่ไหม ขึ้นไปไงเนี่ย แล้วเมื่อกี้เราขึ้นอย่างนี้ไงอ่ะ อ๋อมันเตี้ย เออว่ะ ไม่ได้เว้ย ไม่ได้ อุ้ย อุ้ย สวยเลย เป็นไงล่ะ เอาไงดีวะเพื่อนๆ ไม่ขึ้นไม่ได้ ผมว่านะ ต้องไปทางนี้แหละ อุ้ย อุ้ยไม่ได้เหมือนกันว่ะ แย่ หรือว่าเรามา เกาะ เกาะไอ้นี่ก็ไม่ได้หรอ เฮ้ย ไม่ถึงว่ะ ฮะ อะไรอ่ะ เอ้า เอ้า คือ โอ้ โอ้ โง่ ที่ผมผมโง่อยู่ตั้งนาน อะไรวะ เดี๋ยวหาหัวใจแป๊บนึงเรียบร้อยครบแล้วไป ตายไปทีนึงแล้วจะเข้าไปยังไง ผมว่าต้องไปเอาด้านนี้อีกแน่เลย เพราะเราได้เครื่องร่อนมาแล้ว นี่ เฮ้ยมันขึ้นยังไงเนี่ย ไม่ได้ว่ะ กระโดดก่อนปุ๊บ อ๋อต้องกระโดดก่อนวะ มองไม่เห็น มีกอบลิน ไปบนไหม ไปไปแล้ว มา สู้หน่อยเว้ยฟัน หลายคนอุ้ยทำไม ว่า เฮ้ย เออต้องอย่างนี้ดิวะ โอ้ เอ้า โอ้ โอ้โห โอ้ย อย่าประมาท โอ้จะขึ้นข้างบน เฮ้ยไม่ได้ว่ะ กุญแจอยู่ข้างล่าง เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะผมว่านะ ไปยังไงอะ ไปยากอยู่นะ เออเฮ้ย อ่ะได้มันก็ได้แล้ววะ ไป ผมอยากรู้แล้ว ผมอยากรู้แล้วว่าไอ้นี่มันคืออะไรวะในปราสาทมีอะไร หาไอ้นี่ก่อนหัวใจไป มาแล้วครับสวัสดีครับมีใครอยู่ไหมครับผู้กล้ามาแล้วนะครับ อืมผู้กล้ามองไม่เห็น เอ๊ะ โอเค อืมมีใครอยู่ไหมครับไม่มี อะ โอ้โห มันขึ้นไม่ได้ บิดไปผิดช่องเนี้ย ด่านนี้มันทำผมเริ่มสับสนแล้วเนี่ย โอ้ โหสองรอบแล้วนะครับ โอ้โหเพื่อนๆ ช่วยผมหน่อยดิครับเพื่อนๆครับ เอ้า โอ้ผมไม่ไหวแล้วนะเพื่อนๆผมว่าผมต้องจัดการตัวเองนะ มาผมขอตั้งใจเล่นขอเข้าโหมดเงียบบ้างนะ โอ้โหก็แค่นั้นแหละ อะไรอีกอะ โอ้ โอ้ เรียบร้อย ผ่านหรือเปล่า บินแม่งเลย เอ้ยโยโยโย่ผ่านแล้วว่ะเพื่อนๆ อย่าลืมกดติดตามกด subscribe ไลค์แชร์ให้ด้วยนะครับ ไว้เจอกัน part หน้าครับสวัสดีครับ